มันน้อยไปใช่ไหม อ่าเดินไปดูก่อนเดินไปดูก่อน
ไม่เห็นตัวนะ ไม่เห็นตัวนะ ไม่เห็นตัวนะ
โอ้โห
ไม่เห็นตัวนะ
เดินไปก่อน เดินวนรอบนึงฝั่งนู้นเลย
ปลาเต็มเลย ไม่เคยเห็นนะ
แม่ไปยืนตรงตรงข้างฮันฮาร์เปอร์
ปลา
นี่ครับน้ำตกครับ
เป็นปลาไหมไงเอ้ยปลาครับปลาครับ
เฮ้ย มีคราฟด้วยเหรอ
ปลาครับต้องอยู่คราวที่แล้วไม่ได้มาตรงนี้
โอ้ มีคราฟด้วยเหรอ โอ้
ถ่ายรูปบนยายให้ยาย ให้ยายจุดน้ำตกอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ลืม
ใครจะไปกระโดดน้ำ
เหรอโอ้ดูปลาทีเนี้ย
ไอ้กินแซ่กระโดดน้ำเนี่ย
พี่เปอร์ครับ ไอ้ร้อนร้อน
ใช่ค่ะ
ลืมเอาแว่นมาเลย
ไม่ชอบอะไรเลยที่รอ
ไปครับ
เฮ้ยลืมเอา ดี เจ ไอ ลงมาเลยให้ฮาร์เปอร์ถือถ่าย
โอ้มุมนี้ก็สวยนะ
น้ำใหญ่
ปลาเต็มเลยเนาะตัวเบลเริ่มเลยเนี่ย โอ้โห สุดยังสุดแล้ว
ไปค่ะไปไปเล่นน้ำตก
โอ้
ไปเล่นน้ำตกไหม อ้าว อะไร ตาขาหย่อนตูดเอาตูดแช่น้ำไงเร็ว
ไม่เอาแล้ว
ทำไมล่ะ
เอา
แดดแรงเห็นไหมตอนกลางคืนน่าจะหนาวเลย
ฉันว่าอนุ
ครับ
กลางวันถึงแดดแรงขนาดนี้ ถ้าดูกับเมื่อ
ปีเปอร์โอ้ ไหนทางไปน้ำตกร้อยห้าสิบเมตร ไปครับ ได้ยินเสียงน้ำตกยัง ตามมาทางนี้ครับโอ้โห ดูครับ ไปดูกันเลยครับนี่ทางปูนดิวิ่งทางปูนไปทางปูนนี่ นี่ไงทางปูนนี่ไงทางปูนอะทางหญ้าไม่ไป หยุด เดี๋ยวตกนะ นี่ไปทางปูนเร็วๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก <laughs> นางนางเดี๋ยวหัวหัวขมำแล้วนะ
เฮ้ยมีมดด้วย
มดใช่ไหมเยอะไหมครับมดอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ หาไปดูตรงนั้นหน่อย
เดินไปขบวนเลยนะ
มีคนกลัว
มีไหม ต้นยางแดงนี่ต้นยางแดง
นี่
อันนี้ไม่มีมีแต่ปลวก
เราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
นี่ครับน้ำตกผาเจริญนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Harper Hunter พาเที่ยวนะครับ
ได้ครับ
อ่าวันนี้เรามาเที่ยวกันที่น้ำตกผาเจริญนะครับ
โอเคครับ
อ่าลุยครับ
ไปเล่นน้ำตกกัน เอาดิลงเลยลงเลยเนี่ยเร็วกับแม่
เอากางเกงน้องถกขาไหม ถกขาหน่อยไหม
คุณพ่อใจขายาว
โอ้
อ่า จริงๆเปียก
เปียกยัง
หนาวด้วย
รอ
ลงข้างล่างมันหนาวข้างล่าง
โอ้โหเปียกหมดแล้วเนาะล้างมือด้วยเหรอ
ขอล้างมือ อยากขอล้าง
ล้างมือด้วยเหรอ
เออพ่อเปียกอ่ะ
โอ้ เปียกเยอะอ่ะ โอ้ยโอ้ยหลุดเลย
เท้ารองเท้าอ่ะ
แล้ว
โอ้ยไปแล้วไป
ไปตรงนู้นไหมแต่มันจะลื่น
ดูขึ้นไปบนหน่อยไป
ไม่เห็นต้นไผ่เลย
มีทางลงไหมครับ ระวังมดนะครับ
จะตบอัมตรงนี้ลงได้ด้วยพี่น่าเชื่อเป่าอัมเชื่อเป่าอัมเชื่อเป่าอัม
ลงได้ เดี๋ยวป้าลงก่อนแล้วอุ้ม เย้
ยังยิงยาวสวาย
กระเป๋ายิงฉุบเย้
ปลาพี่ปลาด้วย
มีสิเนี่ยปลา
นี่ยังพัดป่ะตัวเนี่ยก็ไว้
ฝั่งนี้ไม่ได้
ปลาน้ำตกมันไวมากเลยนะ
หรอ
ใช่
แม่ทำยังไงอ่ะ
ปลานี้ไง
เออ สนุกไหมครับ มันเย็นไหมอ่ะ
เย็น
รอ เย็นมากเลยเนาะ ยอด เย็นครับ อ่า
แล้วไปไหนอ่ะ
สนุกไหมครับกลับแล้วนะครับ
สนุกครับ
บายบายกลับแล้วนะครับผม
บ๊ายบาย เขียนได้หกหมดแล้ว
หนึ่งสองสาม